สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Legacy IdeaCast อีกครั้งหนึ่งนะครับ เทปนี้ก็เป็นคุณฝ้ายและคุณทอสนะครับ ยังไงสวัสดีทั้งคู่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เลยค่ะ
ครับ ก็ยินดีต้อนรับทั้งสองคนเข้าสู่ Legacy IdeaCast นะครับ ก็จะเป็นรายการที่เราจะเชิญผู้นำเนี่ยมาร่วมแบ่งปันไอเดียแล้วก็ประสบการณ์เผื่อที่เพื่อนๆจะได้เอาไปใช้นะครับ ยังไงเดี๋ยวให้ทั้งสองคนแนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการกันหน่อยดีกว่า เผื่อใครที่ยังไม่รู้จักเราครับ
เดี๋ยวยังไงเนี่ยเริ่มต้นจากภรรยาก่อนแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ชื่อฝ้ายนะคะ ชื่อปริษาเตชาโสภกิจค่ะ
นะครับส่วนผมนะครับชื่อท็อตนะครับยศธรวงศ์เสรีนะครับปัจจุบันนะครับเป็นตำแหน่ง Sapphire Director นะครับแล้วก็เป็น Emerald Director คิว หนึ่ง ครับคุณปอนครับ
ก็จริงๆเนี่ยผมว่าหลายๆคนนะฮะ โดยเฉพาะเพื่อนๆกลุ่ม Cover เนี่ยก็จะรู้จักคุณทอสเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าเห็นมีการออกมาเปิดตัวสื่อ มีการทำสื่อหลายๆอย่างนะครับ ก็จะคุ้นหน้าค่าตากันดีละ แต่ผมอยากให้คุณทอสเล่าให้ฟังนิดนึงว่าจริงๆพื้นเพเราเป็นคนจากจังหวัดไหนทำงานอะไรมาก่อนฮะ เผื่อที่คนจะได้รู้จักเรามากขึ้นครับ
ถ้าย้อนไปนะครับสมัยมัธยมเนี่ยนะครับผมก็เรียนจบจาก โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีแล้วก็พยายามเอ็นทรานด้วยความพยายามครับเราเลือกคณะที่ดีที่สุดจนลืมว่าตัวเราเองเนี่ยทำไม่ไหวนะครับทำให้ตัวเราเอ็นไม่ติดก็เลยตัดสินใจนะครับก็ไปเข้ามหาลัยอัสสัมชัญหรือ
อ่าครับ อืม
เอ แบค นั่นเองนะครับก็เรียนในคณะบริหารธุรกิจนะครับเอกการจัดการธุรกิจส่วนตัวเพราะตอนนั้นมีความคิดว่าอยากจะเป็นเถ้าแก่ก็เลยตัดสินใจเข้าคณะบริหารธุรกิจแล้วก็เอกการจัดการธุรกิจส่วนตัวคือเราเนี่ยเฉพาะเจาะจงไปเรื่องนี้เลยแล้วก็ใช้เวลาเรียนเนี่ยก็คือสี่ปีกว่าๆนะฮะเรียกว่าไม่รีบเรียนเป็นคนที่ขยันเตะบอลมากกว่าขยันเรียนนะฮะในยุคนั้นนะฮะ
อืม ก็ค่อยๆเรียนไปครับแล้วพื้นฐานที่บ้านครอบครัวเป็นยังไงฮะ
ใช่
จริงๆมาจากฐานะดีไหม เพราะว่าเห็นบอกเรียน เอ แบค อาจจะต้องฐานะดีพอสมควรเลยแหละ
พออยู่ได้นะก็เรียกว่าพ่อแม่ก็พยายามส่งเสียให้เรียนดีๆเนาะนะครับก็อยากได้สังคมซึ่งก็โชคดีแหละว่าที่บ้านเนี่ยส่งเสียเราได้ถึงมหาลัยอัสสัมชัญจังหวะตอนที่เราเรียนจบออกมาเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสทำตามที่หลายๆคนบอกคือเรียนดีๆแล้วก็ไปทำงานประจำดีๆผมก็ได้มีโอกาสทำงานประจำดีๆด้วยนะ
อืม อืม อืมอืม
แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับเรามันไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์เราเพราะเราเป็นคนที่
ครับ
เขาเรียกว่า ช่วง สองสาม อาทิตย์แรกที่เข้าไปทำรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะต้องตื่นนอนคือทำงานไม่มีปัญหาเลยนะมีปัญหาตอนเดินทางไปทำงานจนรู้สึกว่าน่าจะไม่ใช่เราอ่ะถ้าเป็นแบบนี้อีกสักสามปีสี่ปีเราคงไม่ไหวแน่ๆสรุปคือเราก็ตัดสินใจออกมาเลยครับคุณปอนก็เลยได้เป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่อายุยี่สิบสามตอนนั้นนะครับก็เลยมีโอกาสคือกู้เงินก้อนแรกก็มาเปิดเป็นธุรกิจก็เป็นธุรกิจสิ่งพิมพ์ก็คือธุรกิจโรงพิมพ์นั่นเองนะครับก็พวกเอกสารงานพิมพ์อะไรพวกนี้นะครับตอนนั้นจนถึงตอนนี้ผมสามสิบสี่แล้วเนาะก็เปิดมาทั้งหมดสิบเอ็ดปีจนถึงตอนนี้
อืม อืม ครับ ครับ ธุรกิจโรงพิมพ์เนี่ยคือไม่ใช่เป็นธุรกิจที่ที่บ้านมีมาให้อยู่แล้วเหรอฮะ
เป็นธุรกิจที่บ้านมีอยู่แล้วแล้วตอนผมเข้าไปเนี่ยก็คือสืบทอดกิจการกลายเป็นเจ้าของธุรกิจหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่บ้านมีปัญหาเรื่องการเงินทำให้เราอ่ะจะต้อง
อืมอืม ครับ
เขาเรียกว่าปิดแล้วก็กู้ใหม่เพื่อมา
อืม
ส่วนตัวของตัวเองเลยตอนนั้น
ครับก็คือเหมือนเรียกได้ว่าคุณทอสเนี่ยเข้าไปแล้วก็แบบไปรื้อฟื้นอ่ะจัดการใหม่เรียกได้ว่าเปิดใหม่เลยก็ได้ประมาณนั้นเลยไหม
จริงๆเรียกว่าเปิดใหม่เลยก็ได้เพราะว่าลูกค้าเนี่ยถือว่าเป็นลูกค้าแทบจะกลุ่มใหม่เนี่ยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยตอนนั้น
ก็คือเริ่มมีธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่เร็วมากนะเพิ่งเรียนจบแล้วทำงานได้แค่ไม่กี่เดือนเนี่ยต้องมาเปิดธุรกิจแบบแบบสเกลลงพิมพ์เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเหมือนกันคือตอนนั้นรู้สึกกลัวไหมฮะที่ทำธุรกิจประเภทอย่างเงี้ยในวันที่เพื่อนๆเขาแบบเพิ่งไปเริ่มทำงานประจำกันอ่ะ
ผมคิดว่าที่บ้านเป็นหนี้เยอะตอนที่ผมจบมาเป็นหนี้จนโดนฟ้องอะไรประมาณเนี้ยนะครับจนผมก็คิดว่าตัดสินใจว่าถ้าเราทำงานประจำเพื่อรับเงินเดือนเนี้ยไม่ถึง
อืม อืม
สองหมื่น แต่เราเนี้ยเป็นหนี้หลักหลายๆล้านผมว่า
อืม อืม
แล้วเราจะช่วยที่บ้านยังไงวะที่จะไปตรงนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราเอาตัวเองเนี่ยแหละเข้ามากู้เพื่อมาทำธุรกิจดีกว่าคือพูดง่ายๆคือถ้าเราไม่โตเราก็ตายอ่ะเราต้องเลือก
อืม
จังหวะตอนนั้นเราเลยตัดสินใจว่าขอลองทำดูคือผมว่าผมเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนที่กลัวอะไรพวกนี้เยอะนะแต่พอจังหวะที่มันถูกถีบออกมาในในภาวะนั้นอ่ะผมรู้สึกว่าเราต้องมี growth mindset คือเป็น mindset ของคนที่รู้สึกว่าแม่งกูต้องอยู่ให้ได้ที่บ้านกูต้องอยู่ได้ดิวะ
อืม
เราก็เลยตัดสินใจทำสองปีแรกนะครับขาดทุนทุกเดือน
อืมอืม ลงพิมพ์เนี่ยเหรอครับ
ใช่คือเราต้องยอมรับว่าเราไม่มีไม่มีประสบการณ์และลูกค้าเราก็ไม่มีแต่เรามีลูกน้องคือเรามี fixed cost เรามีค่าเช่าทุกอย่างเลยแต่ตอนนั้นเราไม่มีแค่กำไรแค่นั้นเอง
อืมอืม
แต่จนสุดท้ายอ่ะตัวเองก็ทำจนขึ้นมาเขาเรียกสร้างชื่อตัวเองอ่ะขึ้นมาจากการที่เราเข้าไปคุยแล้วเรานอบน้อมเรารู้ว่าที่เราทำมามันไม่
อืม อืมอืม
work เราก็เปลี่ยนพฤติกรรมจนตัวเองทำขึ้นมา work เราเริ่มมี mindset ของการเป็น
อืม
your own business มากขึ้นเรารู้สึกว่าเราต้องช่วยได้ดิเราต้องทำได้เราคิดแบบนี้
อืม ก็ค่อยๆเก็บฐานลูกค้าแหละว่าง่ายๆนะครับเพราะโรงพิมพ์เนี่ยเปิดมาใหม่ๆแน่นอนว่ามันก็คงไม่มีใครแห่กันมาใช้บริการเราเท่าไหร่อยู่แล้วคุณฝ้ายเนี่ยเรียนมาที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ตั้งแต่ประมาณปหนึ่งถึงยันมหกเรียนโรงเรียนหญิงล้วนมาตลอดทั้งหมด
ครับ
สิบสองปีค่ะก็คือจบมาจากโรงเรียนเขมาสิริอนุสรณ์แล้วก็พอจบปุ๊บก็ไปเรียนมกรุงเทพก็คือไปเรียนไฟแนนซ์เนี่ยค่ะแล้วก็พอเรียนไฟแนนซ์จบเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็ไปทำงานประจำได้แป๊บนึงแล้วก็ออกก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะไม่ไม่ถูกจริตของเราคือเราไปทำงานเช้าแต่เราก็จะกลับถึงบ้านสี่ห้าทุ่มเรารู้สึกว่าเออมันไม่สนุกกับชีวิตเลยรู้สึกว่าชีวิตเหมือนแบบโดนตีกรอบอะไรเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม ครับ อ่า
เราก็ไปทำออนไลน์ขายออนไลน์
แล้วเรียนที่มกรุงเทพเนี่ยเรียนมาสายไหนฮะ
เรียนสาย ไฟแนนซ์ การเงินค่ะเรียนการเงินการธนาคารอะไรเงี้ยค่ะ
อืม แล้วจบมาทำงานด้านเกี่ยวข้องกับการเรียนไหมครับที่เรียนมา
ก็เกี่ยวข้องค่ะก็คือไปไปทำสินเชื่อเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับ
อืม
ธุรกิจรายกลางอะไรเงี้ยค่ะสมมุติว่าใครต้องการโอ
ครับ
ดี หรือขอกู้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมาขอกู้จากธนาคาร
คืออย่างหลายๆคนน่ะผมเข้าใจนะเพราะว่าเขาเรียนมาไม่ตรงสายแล้วสุดท้ายได้ไปทำงานอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่แล้วก็จะเบื่อแต่อย่างคุณฝ้ายเนี่ยเรียนมาตรงเลยแล้วก็ทำงานตรงด้วยแล้วไม่รู้สึกว่าแบบทำงานไปพักนึงแล้วแบบจะต้องไม่ทำแล้วอ่ะไม่เสียดายเหรอฮะไองานที่แบบอุตส่าห์เรียนมาตั้งสี่ห้าปี
คือตอนนั้นนะเอาจริงๆก็ไม่ได้เสียดายเพราะว่า เหมือนแบบช่วงตอนทำงานอะตอนนั้นอะคือรู้สึกว่าชีวิตความเป็นส่วนตัวเนี่ยคือหายไปเลยอะคือแบบทำงานเช้ากับดึกทำเป็นเวลาอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันยกเว้นเสาร์อาทิตย์เราไม่ได้ไปไหนเลยอะแล้วเราก็ทำงานหนักมากเรารู้สึกว่าถ้าเราจะทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆความเป็นอยู่หรือการใช้ชีวิตของเราหรือการมีความสุขในชีวิตของเรามันคงหายไปเราก็เลยตัดสินใจคือไม่ทำละแล้วก็ตัดสินใจจะไม่กลับไปทำงานประจำอีก
ครับ เร็วมากเร็วกว่าทั้งคู่เลย แล้วคุณฝ้ายไปทำอะไรหลังจากที่แบบตัดสินใจละไม่เอาละงานประจำ
อ่าตอนนั้นนะคะก็คือไปทำขายออนไลน์ตอนนั้นอะทำยาทาเล็บเป็นหินเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อแบบทาปุ๊บเนี่ย
อืม อืม
จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องการงานเรื่องอะไรเงี้ยคือลูกค้าหลายๆคนเนี่ย
อืม นำโชคนำโชคอะไรอย่างนี้
ใช่ ซึ่งมันเป็นความเชื่อของคนไทยแล้วขายดีมากกำไรเดือนนึงอะตกแล้วนะคะหารกับหุ้นส่วนอะประมาณเดือนละ
อืม
สองถึงสาม แสนแล้วได้อย่างเงี้ยเป็นระยะเวลา
อืมถือว่าเยอะมากเลยนะ
เองใช่คือเยอะมากเราก็รู้สึกว่าตอนนั้นอะเราสองคนอายุ
ครับ
ยี่สิบห้า ปีเรามีความสุขในการทำแบบออนไลน์เที่ยวกินใช้ทุกอย่าง
อืม
แล้วหลังจากนั้นนะคะก็ได้มีทำธุรกิจอีกก็คือออนไลน์เหมือนกันนะคะก็ทำเกี่ยวกับพวกน้ำพริกหรือพุดดิ้งมอมดเราก็รู้สึกว่าจริงๆเราสองคนอ่ะเป็นคนที่กินอะไรค่อนข้างยากแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรแล้วคนเนี่ยก็จะตอบรับได้ดีแล้วผลสุดท้ายเอาจริงๆนะขายอะไรเนี่ยคนก็จะซื้อกับเราเพราะเราสองคนอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกแล้วแบบพูดง่ายๆ
อืม อืม
พิถีพิถันอ่ะ
ถ้าดูภาพรวมนะเหมือนเป็นสองคนที่ก็เรียนจบมาแหละแล้วก็ได้ลองทำงานประจำดูทั้งคู่เลยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่ทั้งคู่เลยสุดท้ายคนนึงก็ออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจเต็มตัวเลยอีกคนนึงก็ออกมากึ่งๆเป็นเจ้าของธุรกิจแหละก็ทำออนไลน์ผมถามคุณท้อนิดนึงแล้วอย่างเงี้ยไม่คิดหรือว่าอย่างคนอื่นหลายๆคนจะรู้สึกว่าทำธุรกิจมันยากนะอย่างคุณฝ้ายทำเยอะแยะมากเลยดูแบบดูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องง่ายอ่ะแต่จริงๆหลายๆคนเขามองว่ามันยากนะเราคิดยังไงเราถึงแบบทำธุรกิจเยอะแยะมากมายขนาดนี้
ผมรู้สึกว่าการที่เราทำอะไรง่ายๆเพื่อจะไปถึงเป้าหมายอ่ะผมว่าบางทีมันยากกว่าการทำอะไรยากๆเพื่อจะไปถึงเป้าหมายอีกนะคือบางทีเราพยายามทำอะไรง่ายๆสุดท้ายเป้าหมายเราไม่ถึงอ่ะมันรู้สึกว่าเสียเวลาแต่ถ้าเราตัดสินใจว่าเราเลือกโจทย์ที่มันอ่ะไปถึงแน่ๆผมรู้สึกว่าอย่างเงี้ยมัน
อืม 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 อืม
work กว่าคือผมอ่ะ
อืม
มันจะมีคำหนึ่งที่เขาเรียกว่าโจทย์ชีวิตสมมุติเราเคยมองไหมครับว่าถ้าวันนี้เราอยากได้เงินประมาณสักหกล้านแต่เราเก็บเงินเดือนได้เดือนละ
อืม
ห้าพัน คุณปอนว่าเราต้องใช้เวลาเท่าไหร่
อืม ก็หลายสิบปีอ่ะ
สมมติเราเก็บได้เดือนละ ห้าพัน หนึ่งปีเราจะได้เท่าไหร่ครับ
อืม
ห้าพัน คูณสิบสอง หกหมื่น
หกหมื่น
นั่นคือหนึ่งปีนะสิบปีคุณจะได้
อืม
หกแสน ร้อยปีจะได้หกล้านสรุปคือเราเนี่ยรู้สึกว่าเรากำลังทำงานที่ง่ายแต่สุดท้ายเนี่ยแม่งจะได้บ้านหลังหนึ่งหกล้านว่ายากจังวะกลายเป็นว่าเอ๊ะ
ครับ อืม อืม
สรุปเนี่ยเรายืนพื้นอยู่บนความง่ายความยากหรือเรายืนพื้นอยู่ความเป็นไปได้จริงๆมากกว่าของโลกคือผมก็เลยมองว่า
อืม
เราเลือกโจทย์ชีวิตดีกว่าแทนที่เราจะเลือกก็คือมองแต่แค่ว่าเฮ้ยเราถนัดอันนี้เรารู้สึกอยู่ใน
อืม
comfort zone แต่ผมรู้สึกว่าเห็นคนสำเร็จหลายๆคนเนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนี้แล้วเราเห็นว่าจริงๆหลายๆคนน่ะที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เลือกความง่ายหรือความยากแต่เขาเลือกว่ามันน่ะเป็นไปได้กับเป้าหมายของเขาหรือเปล่ามากกว่า
อืม ยิ่งอย่างคุณทอสเนี่ยก็ชัดเจนเลยว่าโจทย์ของคุณทอสคือ เริ่มทำธุรกิจใหม่แล้วก็ที่บ้านอาจจะแบบมีหนี้ที่อาจจะต้องชำระดังนั้นเนี่ยการทำงานประจำเนี่ยไม่ใช่ชัวร์ๆมันก็คือเป็น logic ง่ายๆแหละใช่ไหมฮะคือจริงๆมันก็เป็นแนวคิดที่ตรงไปตรงมานะเพราะว่าเรามีเงินเก็บจากงานประจำแล้วเมื่อไหร่จะใช้หนี้ได้มันก็คูณเป็นจำนวนเดือนไปก็ชัดเจนเห็นปลายทางเลยดังนั้นเครื่องมือมันก็ต้องเปลี่ยนไปใช่ไหมฮะแล้วระหว่างทางที่ทำธุรกิจไปอ่ะออกมาโอเคไหมครับเป็นไปอย่างที่เราคิดไหมธุรกิจส่วนตัวของเรา
ผมว่าทุกงานไม่มีอะไรเรียบหรูนะโดยเฉพาะการเป็นธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเพราะว่าวันที่เราเข้าไปอ่ะเราเข้าไปด้วยความฝันแต่เวลาที่เราไปเจออ่ะเรารู้สึกเราอยากกลับไปฝัน
อืม อืม
<laughs> คือนึกออกไหมแบบบางทีอย่างเงี้ยตีตีสองเนี่ยคือถ้างานพิมพ์มันจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องสีเกี่ยวกับความละเอียด
อืม
บางทีนะครับมีอยู่คืนนึงนะครับตอนนั้นก็คือดึกๆเลยประมาณตีหนึ่งตีสองเนี้ยมันมีสายโทรศัพท์โทรเข้ามา
อืม อืม
จากทางก็คือลูกค้าอะไรเงี้ยบอกว่า
ครับ
งานมีปัญหาคือผมก็รู้สึกว่านี่มันดึกมากแล้วนะทำไมเขาถึงโทรหาเราเราก็มาย้อนคิดว่าเพราะว่าเขาโทรหาลูกน้องเราไม่ได้แน่ๆเขาต้องโทรหาเราเราคือผู้รับผิดชอบเรารู้สึกว่าโอ้โหแม่งแล้วงานล็อตนั้นคือทิ้งหมดเลยนะครับคือประมาณว่าโทรมาตอนดึกๆเพื่อมาแจ้งข่าวร้ายแล้วสุดท้ายเขากลับไปนอนหลับอย่างสบายใจแต่ตัวเราหลังจากนั้นไม่นอนละเจ้าของธุรกิจเนี่ยบางคนบอกทำงานเช้าเปิดออฟฟิศปิดออฟฟิศไม่โอ้จริงๆอ่ะเราอ่ะแม่งคิดอย่างนี้ตลอดเลยมันไม่ได้สวย
อืม อ่า อืม
นะครับแล้วก็เจอพิษวิกฤตอะไรพวกนี้เยอะเลยนะจริงๆ
สุดท้ายก็เจอปัญหาหลายอย่างเลยแหละอันนั้นคือเป็นเป็นจุดหนึ่งไหมที่ทำให้เราแบบมามองธุรกิจเครือข่าย
ผมเนี่ยถูกชักชวนให้เข้าสู่วงการธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมาหลายที่หลายครั้งละผมไม่รู้เหมือนกันนะทำไมคนถึงอยากจะชวนผมแล้วผมเนี่ยก็มี skill ในการชวนคนที่ชวนผมเนี่ยเลิกหมดเลยนะผมเนี่ยเก่งมากๆในการ
อืมชวนเลิก
ชวนเลิกเพราะว่าเรารู้สึกว่า มึงเชื่อกูดิมันไม่ work แล้วถ้าเพื่อนถามว่าทำไมไม่ work เราเนี่ยแค่พูด
อ่า
สามสี่ คำนะมึงเชื่อกูมันไม่ work มึงเชื่อกูมันไม่ work พูดแบบนี้จนเพื่อนเลิกไปเลยจนเพื่อนไม่ทำ
อ่า
ผมรู้สึกว่าผมเนี่ยแม่งเป็นนักดับฝันที่เก่งมากๆเลยคือผมไม่รู้หรอกว่าคืออะไรแต่รู้สึกว่าถ้ากูว่าไม่
อ่า
work มันคือไม่ work แต่จนกระทั่งวันนั้นน่ะคือธุรกิจเครือข่ายกับผมเนี่ยมันเหมือนเส้นขนานเลยนะคือเป็นไปได้ยากมากแล้ว
อ่า อืม ครับ
แม่งไม่ใช่แน่ๆแต่เขาบอกวันนี้คนเราวันนี้สองวิเท่านั้นนะมันถึงคิดจะทำอะไรเพิ่มวิที่หนึ่งก็คือ
อืม อืม
วิกฤตวิที่สองคือวิสัยทัศน์ถ้าดูหน้าอย่างผมเนี่ยครับชัวร์ๆครับวิสัยทัศน์ไม่มีนะฮะคือตอนนั้นน่ะคือถ้าไม่เจอวิกฤตเนี่ยเราไม่ทำอะไรเพิ่มแน่ๆตอนนั้นนะครับก็เลย
อืม อืม อืม
ไปเจอวิกฤตแรกก็คือวิกฤตสุขภาพนะครับขณะที่กำลังแบบขับรถอยู่ก็คือหายใจไม่ออกจังหวะนั้นพอเราหายใจไม่ออกเราก็เข้าโรงพยาบาลสรุปคือปอดรั่วคือผมเนี่ยก็คือปอดรั่วไปเข้าโรงพยาบาลนอน
อืม อืม
ไอ ซี ยู คือตอนนั้นอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเนี่ยรวมๆเนี่ยประมาณ
อืม
สองแสน แล้วก็แต่งานออฟฟิศอ่ะมันหยุดหมดเลยกลายเป็นว่ามันเกิดขาดทุนออฟฟิศอีกเราก็รู้สึกว่าเราแม่งป่วยไม่ได้เลยอ่ะออกจากโรงพยาบาลมาเราคิดตลอดเลยนะว่าจะทำอะไรเพิ่มตอนนั้นเรารู้สึกว่าธุรกิจเรามั่นคงนะครับแต่เราแม่งไม่มั่นคง
อ่า อืม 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 ครับ
ดังนั้นคือถ้าธุรกิจมั่นคงแต่เราไม่มั่นคงและสองอย่างนี้มาบวกกันเท่ากับไม่มั่นคงผมรู้สึกว่า
อืม อืม
เอ๊ะ มันต้องถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องทำอะไรเชื่อไหมครับตอนนั้นผมเคยไปขายเสื้อผ้าตามตลาดด้วยนะคือรู้ว่ามันไม่รวยแต่รู้สึกว่าแทนที่เราจะอยู่เฉยๆอ่ะเราพยายามทำอะไรใหม่ๆออกนอกกรอบดูดีกว่าเผื่อมันจะไปเจอโลกกว้างมากขึ้นก็สุดท้ายก็ work เนาะคือรายจ่ายเราอ่ะมั่นคงแต่รายรับเราไม่มั่นคงเราก็คิดว่าจะทำอะไรในขณะที่ยังไม่เจอเลยนะคุณปอนน้ำเนี่ยมันไล่มาจำได้ยุคช่วงน้ำท่วมเนาะน้ำเนี่ยมันไล่มาเรื่อยเลย
อืม อ่า อ่า อืม ครับ อ่าอ่าอ่า
จนมาถึง
อืม
มาถึงที่ผมบ้านผมอยู่บางบัวทองโรงพิมพ์เนี่ยก็คืออยู่บางพลัดถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยคือมันคือเขตภัยพิบัติอะหนักอะตอนนั้นอะคือโรงพิมพ์ก็ต้องกั้นน้ำพอตอนนั้นเรารู้สึกว่าแม่กูกำลังจะฟื้นแล้วนะมันมาอีกละ
อืม ครับ อ่า
วิกฤตมาโดยที่ไม่เคยบอกเสมอถ้ามาแล้วบอกแปลว่ามันไม่ใช่วิกฤตแต่ตอนนั้นอะเรารู้สึกว่าไม่ได้ละทำไมมันเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นวะเราก็มานั่งคิดละจะทำอะไรเพิ่มดีจนกระทั่งเพื่อนเนี่ยได้มีโอกาสมาแนะนำเรื่องธุรกิจเครือข่ายทีนึงวันนั้นเราไม่ได้เปิดรับ
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่เรา ปิดไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้แบบเนี้ยมันจะเข้ามาคือผมว่าระหว่างโอกาสที่วิ่งเข้ามาหาเรากับวิกฤตที่เข้ามาหาเราอ่ะผมว่า
อืม อืม
ผมปล่อยโอกาสที่เข้ามาแล้วปล่อยไปอ่ะเยอะละผมรู้สึกว่าผมอยากจะ
อืม
ลองเอาโอกาสในช่วงวิกฤตเนี่ยมาดูดิว่าแม่งคิดอะไรได้บ้างวะ
อืม
จนกระทั่งตอนนั้นก็เลยตัดสินใจก็ลองเข้ามาทำเรียกว่าลองเข้ามาทำนะนั่นก็คือจุดที่ทำให้เส้นขนานเนี่ยมันประจบกัน
ครับ คือสุดท้ายด้วยความบังเอิญหรือว่าความอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็วิกฤตหลายๆอย่างทำให้เราก็ได้มาเจอเครือข่ายอีกครั้งใช่ไหมฮะแล้วก็อย่างที่คุณทอนบอกเป็นเส้นขนานจริงๆอ่ะเพราะว่าคนที่ทำงานด้านนี้นะเพื่อนๆหลายๆคนก็จะเดาได้แหละว่าไม่มีเวลาชัวร์ดูต้องยุ่งตลอดเวลาต้องทำนั่นทำนี่ดังนั้นไม่น่าจะสามารถแบ่งเวลามาให้ธุรกิจเครือข่ายได้แน่แต่สุดท้ายคุณทอนก็ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างเนาะก็เข้ามาทำธุรกิจได้นะฮะแล้วสไตล์อย่างเงี้ยคือผมแอบเดาเลยนะผมเดาดูจากทรงของการทำงานลงพิมพ์การทำงานหลายๆอย่างแล้วปั๊บเนี่ยช่วงแรกในการทำเครือข่ายเนี่ย จัดเวลายังไงมีเวลาให้มากน้อยแค่ไหน
เรียกว่าตอนแรกเนี้ยเราเอาเศษเวลาเข้ามาทำเลยนะเพราะว่าคือเราอ่ะเป็นคนที่จัดเวลาให้กับสิ่งที่เรามองเห็นว่ามันมีค่าที่สุดเสมอแต่นั่นคือเราก็เอาเวลาของเราเนี้ยไปลงกับ
อืม
ธุรกิจส่วนตัวคือลงพิมพ์คือเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะมีรายได้เสริมโอกาสเสริมตอนนั้นน่ะเราก็ใช้เวลาที่เขาเรียกว่าระหว่างขับรถเอาฟังมันดูหน่อยละกันลองว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปชวนเพื่อนก็แบบฮัลโหลคุณปอนฮัลโหลอ่ะสมมติเป็นเพื่อนนะฮัลโหลปอนเฮ้ยตอนนี้มีมีอะไรธุรกิจดีๆน่าสนใจไหมเพื่อนก็บอกว่าไอ้ธุรกิจดีๆของมึงเนี่ยกูฟังมาหลายครั้งละสุดท้ายเนี่ยเราก็เขาก็รู้หมดอะว่าเราเราไม่มีทักษะเพราะว่าเราใช้วิธีคือเอาเศษเวลาไปแลกธุรกิจขนาดใหญ่มันเป็นไปไม่ได้เดือนแรกผมได้เงินจากธุรกิจเครือข่ายเนี่ยร้อยแปดสิบบาทนะไม่ใช่ร้อยแปดสิบล้านนะร้อยแปดสิบบาทตอนนั้นผมก็รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม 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 ครับ
โป๊ะเชะ กูว่าไม่เหมาะกับกูละ
ใช่เลย
ได้ร้อยแปดสิบกูว่าแล้วนะครับแต่สุดท้ายอ่ะตอนนั้นอ่ะเพื่อนผมที่ทำมาก่อนผมอ่ะขึ้นไปแล้วได้แสนหนึ่งบอกว่าท็อตมึงว่าที่กูได้แสนหนึ่งกับที่มึงได้ร้อยแปดสิบเนี้ยแตกต่างกันยังไงวะ
อืม อืม
บอกว่าก็กูเห็นมึงอ่ะตั้งใจมากเลยแล้วมึงอยากได้อะไรก็กูอยากได้แสนเหมือนมึงไงบอกว่ามันไม่ต้องพูดอะไรต่อนะคนที่ชวนไม่ต้องพูดอะไรนะผมรู้สึกว่าแม่งเราอยากได้แสนหนึ่งเหมือนกันนะแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเราเอาเวลาหลักร้อยอ่ะไปแลกทำไมเราลองเปลี่ยนมาเอาเวลาหลักแสนเนี่ยไปแลกดูล่ะตอนนั้นผมคิดได้เดือนนึงเลยนะคือคนที่เข้ามาธุรกิจพร้อมกับผมอ่ะผมว่าวันนั้นผมได้ร้อยแปดสิบจะมีบางคนเนี่ยรายได้ขึ้นมาเป็นหลักพันบางคนใช้เวลาเดือนเดียวนะขึ้นมาเป็นหลักหมื่นผมไม่รู้นะว่าเดือนเดียวหลักแสนมีไหมแต่ตอนนั้นผมว่ามีแน่ๆเดือนเดียวหลักหมื่นผมก็รู้สึกว่าไม่ได้ละถ้าเราเอาเศษเวลาเนี่ยมันจะได้แค่เศษความสำเร็จผมก็เลยเริ่มจัดเวลามากขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยเข้าออฟฟิศเช้าเลิกดึกตอนหลังเนี่ยผมพยายาม
อืม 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 อืม
manage จนสุดท้ายเนี่ยเอาเวลาที่เรารู้สึกว่ามีค่านั่นแหละเปลี่ยนคำว่ามีค่าของเราเนี่ยให้มาในธุรกิจตรงนี้มากขึ้นคือผมว่าคำว่าลองของเราเนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อก่อนเราลองทำดูแต่อันเนี้ยคือเราลองทำให้สำเร็จสิลองทำดูกับลองทำให้สำเร็จผมว่ามันแตกต่างกันเลยนะถ้าลองทำแล้วมันสำเร็จแล้วเอาไม่ชอบกูว่ากันอีกทีนึงแต่ตอนนั้นลองทำครับตัดสินใจก็คือจัดเวลาคือผมว่าเราต้องแบ่งลูปการทำงานเนี่ยออกมาเป็นทั้งหมดประมาณ
อืม
สองสาม ก้อนก้อนที่หนึ่งคือจัดเวลาเรียนรู้คือผมอะเนื่องจากตัวผมเองกับโค้ชเนี่ยก็คือคนที่ชวนผมนี่อยู่ไกลมากผมอยู่กรุงเทพเขาอยู่เชียงใหม่โอ้โห
อืม อืม ครับ
จังหวะจะคุยเนี่ยผมว่ายากผมก็เลยใช้วิธีคือส่งมาเลยมีอะไรให้ฟังให้ศึกษาผมเนี่ยพยายามศึกษาพยายาม short note พยายามจดทุกอย่างเลยเพราะผมกลัวว่าเวลาผมไปคุยงานอ่ะสุดท้ายผมจะตอบกลับมาไม่ได้เหมือนที่แบบปอนมีธุรกิจดีๆเว้ยพอเพื่อนถามกลับมาตอบไม่ได้เพราะว่าอย่างเงี้ยมัน fail
อืมครับ
รู้ละวิธีคือเราต้องอย่าทำให้มัน fail ในรอบถัดไปเราจัดเวลาศึกษาอันที่สองคือพอเราศึกษาปุ๊บอะเราต้องจัดเวลาทำผมว่าวันนี้บางคนเนี่ยเขาเรียกเรียนเยอะแต่ไม่ทำระวังช้ำทำเยอะแต่ไม่เรียนระวังเพี้ยนคือผมรู้สึกว่าตอนนั้นอ่ะมันมีจังหวะที่ผมอ่ะทำเยอะแต่ไม่เรียน
อืม อืม
ไอ้จังหวะนั้นแม่งเหมือนกันเว้ยบางทีแม่งเรียนเยอะแต่กูไม่ได้ทำตอนนั้นอ่ะช้ำเลยคือรู้ทุกอย่างเลยแต่ไม่ได้ทำสุดท้ายแม่งลืมสุดท้ายอ่ะผมว่าเราต้องแบ่งเวลาระหว่างเรียนกับทำเนี่ยให้ออกไปคู่กันโดยที่เราต้องมีโค้ชเนี่ยเป็นคนประกบคือผมรู้สึกว่าธุรกิจส่วนตัวผมนะแค่ไปถามว่าไอ้ตรงนี้ทำยังไงกระดาษตัวนี้ต้องสั่งที่ไหนคุณปอนว่าใครจะมาบอกมันคือคู่แข่งอยู่ดีมึงจะมาบอกกูทำไมผมก็รู้สึกว่าในตรงเนี้ยคือขนาดผมแม่งไม่ถามมันยังบอกเลยนึกออกไหมโค้ชอ่ะยังไม่ทันถามเลยนะเขาบอกว่าท็อตกูว่ามึงต้องลองทำอย่างนี้เฮ้ยมึงรู้ได้ไงว่ากูถามผมว่าเขาอ่ะคือคือ
อืม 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 อ่า
mentor คือคนดูเลยว่าเราจะไปพลาดจุดไหนเขากันไว้ก่อนผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แบบไม่ต้องไปจ่ายตังค่าโค้ชเลยนะผมรู้สึกว่าธุรกิจตัวนี้แม่ง work ว่ะมันโมเดลธุรกิจมันวางให้เป็นแบบ win-win ไว้ละผมก็เลยมองว่าเฮ้ยอย่างเงี้ย
อืม
work พอเราตั้งใจจะทำให้ประสบความสำเร็จนะผมว่าเราจะไม่มีเวลาคิดเลยว่า เราอะว่างแล้วจะไปทำอะไรดีแต่ผมอะคือผมแม่งวางสล็อตไว้ให้แน่นตลอดเลยเพราะผมรู้สึกว่าผมต้องพยายามเอาตรงเนี้ยไม่ใช่รายได้เสริมละผมต้องมองว่ามันเป็นรายได้ทางที่สองที่มันเยอะกว่ารายได้ช่องทางที่ผมมีหรือมันเยอะทั้งคู่ดีกว่าถูกไหมแทนที่เราจะไปมองว่าอันไหนเยอะกว่าอันไหนดีทำไมไม่ทำให้คิดเยอะทั้งคู่ระหว่างเหรียญสิบตกแบงค์ร้อยตกคุณปอนเก็บอะไรฮะ
อืม อ่า อืม ครับ อืม แบงค์ร้อยครับ
จริงๆเราเหมือนจะเก็บแบงค์ร้อยถูกไหมแต่ถ้าเรามองเนี่ยทำไมเราไม่เก็บทั้งคู่คือผมมองว่าเฮ้ยเนี่ยเราเลือกที่เราจะเก็บทั้งคู่ได้ไง
ใช่ครับ อ่า
ผมก็เลยว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ต้องแบ่งละเรารวบเลยแล้วเราจัดการทั้งหมดได้ผมเคยเคยคิดเหมือนกันนะว่าถ้าเราจะทำอ่ะเราจะเหนื่อยมากขึ้นผมก็คุยกับฝ้ายนะบอกว่าเฮ้ยเธอถ้าเราจะทำอะไรเพิ่มเนี่ย ไม่มีทางเลยนะที่เราอ่ะจะเหนื่อยน้อยกว่าเดิมแล้วได้มากกว่าเดิมหรือเหนื่อยเท่าเดิมแล้วจะได้มากกว่าเดิมผมมีความรู้สึกเลยว่าผมอยากจะเหนื่อยมากขึ้นเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเหนื่อยมากขึ้น
อืม
มันจะได้มากๆเลย แต่ปลายทางของธุรกิจเครือข่ายพอผมมาศึกษาแล้วผมเริ่มรู้สึกว่าแม่งมันว่ะตรงที่ว่าผมจะเหนื่อยเท่าที่ผมเหนื่อยไหวเท่านั้นแหละแล้วที่เหลือเนี่ย
อืม อ่า
มันจะเป็น power of network ที่ต่อให้ผมวันหนึ่งอ่ะผมไม่มีแรงเหนื่อยแต่ธุรกิจมันเดินต่อได้พอผมผมรู้สึกเรื่องพวกนี้ปุ๊บผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันคือเสน่ห์เว้ยถ้าผมปอดรั่วอีกรอบนึงอ่ะถ้าน้ำท่วมอีกรอบนึงอ่ะ
อืมอืม
เฮ้ยถ้าปอดรั่วเนี่ยกูรั่วคนเดียวองค์กรกูไม่มีใครรั่วนึกออกไหมคือเป็นไปไม่ได้นะที่ผมปอดรั่วปุ๊บทีมงานผมเนี่ยทุกคนเนี่ยเข้าโรงพยาบาลพร้อมกันหมดเลยเป็นไปไม่ได้ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพผมว่าต่างจังหวัดลำปางเชียงใหม่ภาคใต้
อืมอืม อืม
ผมว่าเขาไม่ได้ท่วม เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือเสน่ห์นะ เราเหนื่อยให้ถึงจุดจุดหนึ่งหลังจากนั้นน่ะมันจะมาเองอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าจัดเวลายังไงที่คุณปอนถาม
อืม สุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันเป็นความคิดที่ดีมากเลยนะคือเราจะเหนื่อยเท่าที่เราเหนื่อยไหวจริงๆอ่ะเพราะสุดท้ายแล้วธุรกิจเครือข่ายมันก็จะมีความสวยงามอยู่ตรงที่ด้วยความเป็น network ของมันมันก็จะมีการขยายองค์กรนะฮะขยายฐานผู้บริโภคจนทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็มีรายได้ที่สม่ำเสมอเข้ามาถึงแม้ว่าเราจะไปทำอะไรอย่างอื่นก็ตาม